ทุกคนรู้จักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะตอนเนี้ยฉันไปที่ไหนนะมีแต่คนบอกว่า
จริงเหรอ
เออมีคนบอกว่าเฮ้ยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาเป็นเกย์น้อยจริงเหรอ บอกแล้วว่าอย่าโพสต์
<laughs> เบียร์ข้าวสิงก็บอกไปแล้วเป็นจริงค่ะว่างี้เลยดิ
แล้วเราจะไปบอกแบบนั้นทำไม
เนี่ยเธอไปพูดอะไรเธอไปออกรายการอะไร
ทำไมชอบให้คนเข้าใจผิดทำไมชอบให้คนด่าไม่เข้าใจ
เธอบอกเขาไปแล้วเป็นจริงค่ะบิ๊กเขาเป็นจริงนะคะบอกเลย
เพื่ออะไร
เอ้า
แล้วทำไมเราต้องไปบอกในสิ่งที่ไม่จริงทำไมเราต้องปั่น
ทำไมเธอไม่นั่นล่ะทำไมเธอทำไมเธอออกรายการอะไรนะฉันเห็นเธอออกรายการอะไรของไทยรัฐนะรายการอะไร
ปูเสือรอทำไมรายการชื่อปูเสือรอ
อ่าไปพูดเรื่องเพลงเรื่องอะไรเนาะ
จังหวะนั้นอ่ะเนาะเธอฉันว่าเธอเข้าใจ
เออ
<laughs> เธอดูเขาถามคำถามฉันด้วย จะฉันตอบว่ายังไงล่ะ เราก็รู้กันอยู่
จะบอกว่ารัก เธอจะซึ้ง
เธอก็ช่วยฉันหน่อยถ้าเวลาเวลาแบบตอบไปนี้นะถ้าเกิดนักข่าวถามอะไรที่ฉันตอบไม่ได้ฉันจะโยนหาเธอเลยว่าแบบ เนี่ยไปหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาค่ะ <laughs> โยนโยน โอเคปะ เธอก็จะได้ปกป้องฉันไงไหนบอกว่าจะปกป้อง
ผมน่ะปกป้องคุณเสมออยู่แล้วแต่ว่าบางครั้งอ่ะผมไม่ได้อยู่กับคุณเนาะคุณอยู่ในการทีวีเนาะผมอยู่กับหมออีสานผมอยู่บนเวทีหมอลำอยู่เนาะ
ก็ดีแล้วไหมล่ะนี่ไงพูดให้พูดถึงตลอดเวลาไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็พูดถึง
โอเค
โอเค จบ กาแฟนานมากนะ
แล้วที่ไปสั่งยังไง
พิธีกรไม่ได้ถามเบสตอบก่อนพิธีกรถามค่ะแต่ถามแต่ถามเรื่องอื่นหนูก็เลยตอบมาเรื่องนี้
เห็นไหมล่ะเอาดีๆนะ
เพราะว่าหนูตอบ
เอาดีๆครับพี่นะ
เพราะว่าหนูตอบเรื่องที่เขาถามไม่ได้หนูก็เลยมาเรื่องบิ๊กดีกว่าสบายใจ
ตอนนี้นะครับยาดมเพไทยของเราคือเป็นยาดมที่กำลังมาแรงที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับรีบกดตะกร้านะครับยาดมที่ดังที่สุด
จริงค่ะ ดังมาก
ยาดมอันนี้คือดังมากไปตามชุมชนคือตอนนี้เต็มทุกบ้านเลยครับผมผมกำลังตั้งเป้าหนึ่งล้านชิ้นนะครับให้ตรงตามคอนเซ็ปต์
ทุกคนรู้ ช่วยกันกดค่ะทุกคนให้ถึงหนึ่งล้าน
เธอจะ
ถ้าเกิดว่าฉันทำของมาขายบ้างเธอเธอจะขายกับฉันด้วยไหม
ขาย
นี่น่ารักอ่ะ
อะไรล่ะขายอะไร
พูดแล้ว พูดแล้วนะ
ขายอะไรล่ะ
ไม่รู้คิดก่อน
ไอคิดด่วนเหรอ
<laughs> โดนบ่นอีกแล้ว
คิดจะเร็วแน่ เป็นคนคิดอะไรคิดนานเป็นคนจะทำอะไรนานเป็นคนจะอะไรก็นานบอกให้อะไรสดก็บอกโอ๊ยไลฟ์เดี๋ยวคนเบื่ออะไรอีกคนอยากรู้ทุกวันจะตาย ก็แพ้ล่ะ
จริงเหรอนิวอยากรู้มากเลยอะแฟนคลับทุกคนคะทุกคนไม่เบื่อเหรอคะดูบิ๊กทุกวันอะ
ทำไมอ่ะ
ก็อยากรู้ไง
เขาถามหา
เธอ แล้วเธอพูดเรื่องอะไรอะ
เขาถามหาเขาถามหาอดีตแต่ตอบปัจจุบันวสันคืออะไรวะ
เออนั่นแหละช่างมันเถอะเนี่ยเธอชอบมาพูดในไลฟ์อย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็มาแคปไปเป็นประเด็นประดงประเด็นประเด็น
เอาเขาเม้นมาน่ะเธอ
เออก็ข้ามไปข้ามไปให้มันจบไป
ทุกคนหยุดพูดเรื่องอดีตได้ปะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่น่ารักอีกแล้วนะขึ้นเสียงอะ ไม่ดารานะดาราไม่เหวี่ยงนะ
ผมถามเรื่องอดีตอะไรได้ป้าตรงนี้ป้าตรงนี้พูดถึงปัจจุบัน
ดาราไม่เป็นแบบนี้นะดาราต้องไม่อ่านคอมเมนต์ที่เป็นดราม่านะ ดาราต้องไม่ขึ้นเสียงต้องไม่ตอบโต้เงียบหยุดอึ๊บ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 อ่านอ่านอย่างอื่น
พูดถึงเรื่อง ที่มัน น่าน่ารักความสดใส อะไรที่มัน
อึ๊บค่ะอึ๊บ
อะไรที่มันมืดมัวอย่าพูด
หยุดพอแล้วเศร้าเว่าวเศร้าเว่าวเศร้าเศร้าเศร้า
ดาราศูนย์เคยเห็นไหม ดาราศูนย์เคยเห็นไหม จะมาถามเรื่องเกาะเรื่องอะไรนะ
หยุดหยุดหยุดเศร้าเว่าวหยุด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  อย่าพูดดีจะพูดทำไม ชอบเป็นแบบเนี้ย เนี่ยเขาชอบเป็นอย่างเงี้ยทุกคน
ศูนย์นี่ดมยาดม
นี่เขาบอกว่านี่อ่านอะไรที่มันสร้างสรรค์สร้างสรรค์เนี่ย ดูคลิปล่าสุดแล้วน่ารักมากเลยน้องเบสน่ารักมากเลยนี่อะไรแบบนี้เนี่ยอ่านอย่างนี้
ดาราศูนย์
ยังไม่หยุดอีก
เอฟ ซี มา ถ่ายรูปบจ้ามาจ้า
ขอบคุณค่ะหล่อมาก
ครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไม่ถั่วจะไปอวดไปอวดพี่ยิ้ม
เขาไม่เห็นหนู
ขอบคุณนะครับคนสวย ปิดเทอมบ่ลูก
หิวหิว หิว
ทุกคนอย่าลืมกดนะคะ
ได้แล้วบอกกาแฟบาท
<coughs> อะไรวะอ่านไม่ทันอีกแล้ว บิ๊กหล่อมากวันนี้ เอาน้องเบสขึ้นจอใหญ่หน่อย คนดูเยอะมาก ทำอะไรอ่ะ
acting ไง
อะไรวะ <laughs> อยู่ก็เดินไป acting <coughs> สมมุติว่าเราเป็นนายแบบสิเนี่ยเดินแบบมาสิแล้วก็แล้วก็ถือยาดม
ไม่เอาแล้วไม่เดินแล้ว
คืนเหรอ
อาย อายคนกำลังจะกินกาแฟเนี่ยกาแฟมาแล้วนี่ คือ
ท้องฟ้าสวยจังมุมเนี้ย
ท้องฟ้าที่ว่าสวย
ไม่เท่า
แต่ดีๆนะดีๆนะดีๆนะ คาดหวังนะ
นาทีมันก็ความ ท้อง
อุ้ยตาย
ท้องฟ้าที่ว่าสวย
อ่ะดีๆ ยังไงต่อ
ก็ยังไม่อร่อยเท่ากาแฟเราเลย
เธอเมื่อไหร่จะชมฉันว่าสวยบ้างอะฉันเห็นเธออะสัมภาษณ์ใช่ปะ เบสสวยไหมนะข่าวถามเธอตอบว่าเขาเป็นคนน่ารักเนี่ยทำไม แค่บอกว่าสวยมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
แดดนะ
ชม ที่หนูชมเขาตลอดเลยดูสิคะ เอฟ ซี เวลาใครถามหนูบอกว่าบิ๊กหล่อ บิ๊กหล่อตลอดแต่เขาไม่เคยชมหนูสวยเลยค่ะ
ปิดประตูให้หน่อยจ้ะ
ชมบนเวทีแล้วไงว่าสวยที่สุดอันนั้นเขาพูดเข้าเพลงเฉย
อันนั้นก็ถือว่าชมแล้ว
ๆอ่ะแล้วทำไมชมต่อหน้าไม่ได้ล่ะแล้วไม่ต้องชมบนเวทีอ่ะ อยากฟังต่อหน้าบ้างอ่ะ
เออจะซึ้ง
ขอบคุณนะที่สนใจ
เท่อะไรที่เอาเข้ามา
ก็ไม่เคยสนใจจะชมหนูเลย
ที่ต้องหันละต้องเป็นอย่าง โอ้ คนดีละอยู่ที่จะตุ้มไหม ไม่ต้องพูดอะไรพี่
มีคนเอาของมาส่ง เออพอเปิดหน้าต่างอ่ะ ข่าวขึ้นเลยเนาะ
ก็บอกว่าให้ขาวให้มันจะสดใสโอ้
เธอบ้านฉันฝนตก แสดงว่าเราอยู่ไกลกันนะเนี่ยเพราะว่าของเธอไม่ตกของฉันตก
กะไก่ต้นนอพี่ อามทวีปเลย
อยู่ในบ้านดีกว่ามืด หิวน้ำเหมือนกันนะเห็นบิ๊กกินน้ำ
กาแฟนั่นเนี่ย เยอะ
ไม่ไม่หก
อย่าเคยลืม
ต้มก่อน นี่ปกติไม่เคยมีใครเห็นเบสคำสิงมุมนี้เนี่ย
มุมไหนนะ
มุมเนี้ยที่อยู่บ้านเปิดทีวีแล้วก็นอนหัวกระเซาะกระเซิงใส่แว่นเนี่ย
นี่เดี๋ยวเขาจะเห็นตัวจริงที่แท้จริง
ปกติเวลาไลฟ์เนี่ยต้องสวยนะ
เอาอันนี้ก็สวยด้วย
อ่ะ
อันนี้ก็สวยด้วยเหรอ
ชมแล้วนะ ชมแล้วนะ หวายหวายหวาย
อันนี้ก็สวยแล้วสวยไปอีก
อันนี้คือเราไม่มีความแบบ private แล้วนะคะแบบเราเป็นดาราไม่ได้ละตอนเนี้ย ทุกคนเห็นสภาพเราหมดแล้ว